สิเข้าเทศกาลตรุษจีนแล้วครับ สิได้เจอกับวันหยุดยาวแล้วสำหรับคนไทยในไต้หวันครับ ก็แสดงความดีใจกับซองแดงกับอั่งเปาล่วงหน้าเด้อ <laughs> ผู้ใดได้รับก็ได้ แล้วก็นะครับ ออกมาเตือนคนไทยในไต้หวันนะครับ สำหรับผีน้อยนะครับ หลีกเลี่ยงการออกจากบ้านนะครับ วันหยุดยาวนี้เนาะ หลีกเลี่ยง แต่ว่าคันหลีกเลี่ยงบ่ได้นะครับ ก็ระมัดระวังตัวนะครับ เพราะว่าช่วงเทศกาลเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ค่อนข้างเข้มงวด เข้มงวดคักอยู่นะครับ แต่ว่าสำหรับคนไทยที่มาวีมาถูกกฎหมายนะครับ ก็ระมัดระวังเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์นะครับ เพราะว่าไต้หวันเนี่ยกฎหมายเขาค่อนข้างแรงนะครับ ค่อนข้างแรงนะครับ เป็นห่วงคนไทยทุกคนครับในไต้หวันครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ สำหรับคนที่สิมาทำงานเมืองนอกเด้อ ผมอยากบอกข้อหนึ่งเลย เสียเงินให้คนพาบินข้ามน้ำข้ามทะเลมา เพื่อว่าสิมาทำงาน พอมาถึงหน้างาน โอ้ย บ่คือดอก เฮ็ดบ่ได้ดอก บ่ทันได้ลองอยู่ ไปเห็นหม่องอยู่หม่องเซา โอ้ย คือเป็นจั่งซี้ หมู่เจ้าทำใจมาแต่บ้านเลย มันบ่มีหยังสวยหรูดอก มาใช้แรงงานแลกกับเงินเขาเนี่ย บ่ต้องสวยหรู โลกสวยบ่ต้องมา ข้อยบอกว่าโลกสวยบ่ต้องมา อยู่ไปซะก่อน เฮ็ดไปซะก่อน มีเงินมีคำแล้วจั่งขยับขยาย จั่งคิด มีหยังกะสู้ดาไปซะก่อนครับ มาเฮ็ดงานต่างประเทศนี่ จักแนวใดบุเนาะ โอ้ย ติดหรูบ่ต้องมานะ อยู่บ้านเฮาคันมีพออยู่พอกินอยู่ อย่าดิ้นรนมาเถาะครับเมืองนอก มันบ่ได้สวยงาม มันบ่ได้สวยหรูจั่งที่หมู่เจ้าคิดดอก คันพอหาได้ พอเอาตัวรอดได้อยู่ อย่าดิ้นรนมาครับ เมืองนอกนี่ โดยเฉพาะไต้หวันนี่ข้อยบอกไว้ คันสิมาอยู่ไต้หวันนี่ ใจต้องเด็ด บู๊ทุกอย่าง ลุยทุกอย่างครับ ชีวิตเมืองนอกบ่ได้สวยงาม สู้อย่างเดียวเท่านั้นถึงสิรอด เตือนคนไทยไว้ครับ ถ่านถุงละ 65 บาท สิผีน้อย หรือมาถืกกฎหมาย พี่น้องไทยเฮาก็มีเป้าหมายเดียวกันนั่นแหละครับ ก็คือมาหาเงินหาคำ
โอ้ย 加油啊
ส่งกลับไปใช้หนี้ใช้สิน ส่งกลับไปเลี้ยงดูครอบครัวลูกเต้าพ่อแม่ สู้เด้อครับเด้อ มีหยังก็สู้ สู้ให้มันถึงที่สุด คันบ่ไหวอีหลี เมือบ้านเฮา กลับไปคิดใหม่ กลับไปหาพ่อหาแม่เฮา หาลูกหาเต้า หาครอบครัวเฮา งานไต้หวันก็ส่ำนี้ล่ะครับ มันก็อาจจะบ่สวยหรูเท่าประเทศอื่นเขา แต่ว่ามันก็พอได้จุนเจือครอบครัวอยู่ สู้ๆ ครับ เป็นแรงใจให้สู่คนเด้อ